อายุหลัง40จะพาพวกเราให้มาพบเจอกับคนน้อยลง ให้มีเพื่อนน้อยลง ให้เหลือเพื่อนไม่กี่คนในชีวิต ให้เหลือคนที่มีคุณค่ากับคุณจริงๆ ให้เหลือคนที่หวังดีกับคุณจริงๆ โทรศัพท์ของคุณจะมีคนคุยด้วยประมาณไม่ถึง10 คน อาจจะมีพ่อ แม่ พี่น้อง เพื่อนสนิท และเพื่อนที่ทำงานไม่กี่คน ถึงแม้จะมีเบอร์ในความจำเป็นร้อยก็ตาม ชีวิตจะพาเรามาพบกับจุดสมดุลที่ว่า ไม่ต้องมีเพื่อนเยอะเหมือนตอนเป็นเด็ก ไม่ต้องมีสังคมที่ใหญ่โต หรือไม่ต้องติดกับโลกของวัตถุมากจนเกินไป แต่ขอแค่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยในหัวใจ ถึงแม้ทุกอย่างจะดูน้อยลง ถ้าหัวใจของชีวิตมันเต็มแล้ว เราจะเข้าใจว่า น้อยนี่แหละที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขอย่างแท้จริง หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ